มีใจใช่หน้าตา หามีแววไม่ ต่อไป มีอะไรเข้าหน้าใจ หามีไม่แวว
หรงเป้าแต้ลู
สวัสดีค่ะ วันสุดท้ายแล้วนี่วันสุดท้ายแล้ววันนี้ก็จะเป็น
เอ็ม ซิกค่ะ แต่ว่าไม่ใช่สอบนะคะ
ไม่ได้สอบนะคะ คือเรียนวันสุดท้ายค่ะ
อันนี้ก็เป็นการสร้างตึก ซึ่ง
ไม่ได้
ตอนสร้างตอนจบแล้ว
เออคาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
เดี๋ยวจะถึงที่เรียนแล้ว
เราจะไปเรียนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเรียนอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
หรงเป้าแต้ลู
อันนี้ก็เป็นที่เรียนพละเรานะคะ
อีคำแก้วมันเป็นงู
ฮะ
จิ้มอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเจอที่บ้าน มาค่ะ
และนักเรียนคนเก่งของเรานะคะได้ทำการแข่งขันยืนเสาแห่งปีนะคะมีนักเรียนของเราสองคนได้รับรางวัลนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะรางวัลชนะเลิศการยืนเสาดีเด่นนะคะนั่นก็คือ นางสาวจักรินใจฟูนั่นเองนะคะ ต่อไปของเรานะคะนางสาวมนตรายาเจริญค่ะ
หนึ่งสอง
เป้าแต้ลูเยี่ยม
หรงเป้าแต้ลู
ถ่ายรูปกันนะคะถ่ายรูปรวม อันนั้นคือตากล้องนะคะตากล้องของเรา ดีนะคะดี ดีนะคะคนนี้ตากล้องเราคนนี้ดีนะคะบอกเลย
หรงเป้าแต้ลู
เป็นไงรีวิว
เป็นผู้ที่มีความพยายาม ทำได้แล้วสองรอบนะคะสองรอบตลอดไม่มีสามตลอดเลยค่ะ
คุยอะไรกัน
เรื่อง การเรียนการเรียนต่อ ตอนนี้อยู่ม หก ก็จะคุยเรื่องนี้
เข้าคณะไหนนะ
คณะตลก
กูเข้าคณะอะไรนะยืนเสา
ยืนเสามืออาชีพ
ยืนเสา
เทคนิคการยืนเสามืออาชีพ
การยืนเสามืออาชีพ
คือสอบได้ที่หนึ่งอ่ะ แอดมิชชั่นได้ที่หนึ่งเลยอ่ะ
ได้เลย
เออ
แบบสมัยนี้เข้าได้เลย
โอ้โห เก็บละ เพราะว่าเดี๋ยวครูด่านะคะ เราตั้งใจเรียนกันดีกว่า
หรงเป้าแต้ลู
ที่ไหนคะ Yes Coffee
ประจำของเรา
ก็อีกปินมันไม่ไปอ่ะ
จะยิน
อะไรอะอะไรอะ ตัดด้วยเลย
ทำอะไรคะ
อยากได้อยากได้แบบกล้องอะ กล้องถ่ายรูป
แฟนค่ะ ใช่ไหมคะที่รัก
มันต้องไปล้างอีกใช่ไหม ล้างก็แห้ง
หรงเป้าแต้ลู
วันนี้มีอะไรเอ่ย
มีใจ ใช่หน้าตา หามีแววไหม
เออ ต่อไป
มีอะไร
ต่อไป
เข้าหน้าใจ หามีไม่แวว มีแสดง ใครมาดู ออกไปเร็ว
มันมาก มันมาก
แล้วเดี๋ยวจะมีแสดงละคร
เรานะคะเล่นเป็นชาวบ้านตกใจนะคะคือจะมา
ตกใจไงคะ ก็ส่องตูดมาค่ะส่องตูดมาค่ะขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ ขอใหม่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  นี่เป็นอะไร จำผู้หญิงค่ะจำผู้หญิงจำผู้หญิง จำผู้หญิงเป็นเมียใครเป็นเมียเรา คุณน้องไม่พัดทิมไม่แม่ เป็นเมียรอบปี อันนี้คือเป็นใครอะ มันบุรีดอกเลยอะ เยเต้เยเต้เหรอ เยเต้เหรอ
หรงเป้าแต้ลู
ข้ารู้ว่าถ้ายกทัพไปตีตอนนี้มันง่าย แต่หากข้าไปข้าจะได้กลับมาหาลูกเมียข้าหรือไม่ งั้นเจ้าเอาอย่างนี้ไปบอกกับเล่าปี่เถิดว่าข้าตกที่นั่งลำบาก
ตอนนี้ข้าไปหาเสี่ยวเลย เล่าปี่เข้าไปหาของกวนเซียวกวนเซียวก็แห่ฝือคิดว่านั่นอาจจะเสียท่าให้กับโจโฉเสียแล้ว แต่ทันใดนั้นเตียวเลี้ยวก็มาหากวนอูที่ภูเขา
ทหารฝีมือดีถ้าต้องการให้เป็นทหาร ข้าก็ยินดีที่จะตั้งกวนอูเป็นนายทหาร
จากนั้นโจโฉและกวนอูก็ลากลับมาที่จวน โจโฉเลี้ยง
ตอนนี้เราจะไปเรียนก่อนนะคะ
มึงอ่านเนาะมึง
อันนี้คือทำอะไรกันอยู่
นี่หน้าโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
ว่าง ว่างทั้งวัน
เหี้ยหรือเปล่า
เออ
กูเรียนทั้งวันเลยโดนด่าทั้งวันอันนี้กูจะเอาลงยูทูบนะ
เมื่อวานกูก็ว่าง วันนี้ก็ว่าง
ฝากสับตะไคร้
อะไรนี่คืออะไร
มึงไปเรียนว่างว่าง
ว่างเหรอ โอ้ไม่มีอะไรทำแล้ว ไปละบ๊ายบาย ตอนนี้จะไปเรียนอะไรคะ
อันนี้จะไปเรียนประวัติค่ะ
อ่า ตอนนี้ก็คือไปเรียนกันสองคน
สายมากแล้ว
<laughs> ไปเรียนกันสองคนทั้งห้องนะเดี๋ยวจะ
ทำไมทางห้อง
ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ว่าในห้องเรียนมันจะเป็นยังไงมีคนนะคะ
มีกี่คน
ก็เดี๋ยวไปรอถึงห้องเรียนก่อนแล้วก็จะให้ดูนะ ตอนนี้นะคะ ลืมห้องค่ะว่าเรียนห้องไหน
เอา เลขหมายไปค่ะ เอ้ยอันนี้ก็สี่เหรอคะเนี่ย
ก็ค่ะสี่ไง
มึงเรียนห้องไหนนะ สี่สองสอง
อีควาย แต่ว่าน้องเขาเต็มห้องเลยค่ะ คือเอาแล้วยังไง แล้วเมื่อกี้ครูเดินผ่านไปคืออะไร ไม่เรียนหรืออะไรยังไง
อะไรวะ อีกแล้ว
โอ้ไม่ไหวแล้ว
แกงปะนี่
เออ ว่ามันไป
มึงน้องก็เต็มห้องเลยอีดอกเมื่อกี้ครูเดินผ่านไปด้วยใช่ยังยังไม่มาไงนี่ไงครูมาแล้ว โอ้ ครูเดินเข้าไปเมื่อกี้นะคะ ครูเดินเข้าไปเมื่อกี้เลย งงนะคะตอนนี้คืองง เออ เรากลับไปหาแนนหน่อยไหม มึงนั่งนั่งรอก่อนไหมเผื่อแบบ ครูเดินมาว่าเราเนียนๆไงเนียนๆไปเดี๋ยวมาต้น
Two thousand years later.
เมื่อกี้คือเข้าผิดห้องนะคะงงมากนะคะ คืองงมากเข้าผิดห้อง ไง บอกอาการ เข้าผิดห้องงง เพื่อนลืมไว้ห้องไหนสี่สองสองจริงๆเนี่ยสี่สามสอง
สี่สองสองไหนคนสี่สอง
สี่สองสองนี่คนนี้นี่ คนสี่สองสองยังไง
ทุกอย่างหายไปหมด
เดี๋ยวนะ จากอาคารห้าค่ะทุกคน
ปิดไปเด้อไป ไม่ทำการทำงานปิดปิด
เออไปแล้วกูไม่เอาเลย เดี๋ยวไปเรียนละไอ้เหี้ย
หรงเป้าแต้ลู
ค่ะตอนนี้ก็
เรียนแล้วค่ะหนึ่งวันจบไปแล้วกับการเรียนวันนี้เรียนวันสุดท้ายนะคะ
เลิกเรียนแล้วค่ะ วันสุดท้ายของ เอ็ม ซิก นะคะ เอ็ม ซิก ซิกคือป่วยนะคะไม่ใช่ซิก
ป่วยแล้วเนี่ย vlog วันนี้ก็ จบแล้วนะคะ ก็ เป็น
การที่แบบ ขี้เกียจขี้เกียจ
วันสุดท้ายแล้ว
เดินลัดสนามแม่งเลยใครเล่นแล้วไง
ใช่เรื่องสุดท้ายเรา
นี่คืออะไรเห็นข้างล่างไหม
เราโหดนะคะ
อ๋อ
เราเดินลัดสนามที่เขากำลังเล่นบาสกันอยู่นะคะ คือบอลเบิร์น
เรามีความเสี่ยงโดนลูกบอล
ก็ ก็ถ้าวันนี้สนุกหรือไม่สนุกยังไงก็ขอให้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะบายค่ะ ปิดกล้องให้หน่อย ปิดกล้องให้หน่อยที่รัก ปิดกล้องให้หน่อย
พอปิดกล้องลงเหรอ
พอเขาปิดกล้อง ปิดกล้องลง vlog เลยนะคะ วันสุดท้ายของม หกค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ เย้
หรงเป้าแต้ลู